วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหาร เดิมชื่อวัดสามจีนหรือวัดสามจีนใต้ สันนิษฐานว่าที่มาของวัดสามจีนเกิดจากชาวจีนสามคนที่มาทำการค้า มีความร่ำรวยเป็นคฤหบดี แล้วร่วมใจกันสร้างวัดไตรมิตรหรือวัดสามจีนนี้ขึ้นมา เป็นพระอารามหลวงต่อมาก็เกิดจากการค้นพบพระพุทธรูปทองคำสุโขทัยไตรมิตรในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า วัดไตรมิตรจึงถูกยกฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหาร และเรียกชื่อเต็มๆว่าวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ในส่วนที่สองเราก็จะเห็นตำนานการค้นพบพระพุทธรูปทองคำสุโขทัยไตรมิตร มีเรื่องเล่าของการพอกปูนองค์พระเพื่อไม่ให้ข้าศึกศัตรูได้รู้ว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำแล้วล่องเรือเจ้าพระยามา การต่อมา พระวิสุทธาธิบดีเจ้าอาวาสในสมัยนั้น ได้มีความดำริที่จะนำพระพุทธรูปปูนปั้นนี้ขึ้นประดิษฐานในวิหารซึ่งได้จัดสร้างไว้ในขณะที่มีการเคลื่อนย้ายโยกย้ายโดยเชือกสลิง คนงานทั้งหมดในช่วงเย็นวันนั้นทำการชักลอกพระพระพุทธรูปปูนปั้นซึ่งมีน้ำหนักมากขึ้นประดิษฐาน ปรากฏว่าเชือกสลิงที่ใช้ในการชักลอกพระนั้นไม่สามารถที่จะรองรับน้ำหนักของพระพุทธรูปปูนปั้นได้จึงได้ขาดแล้วทำให้องค์พระปูนปั้นนั้นกระแทกลงพื้นอย่างแรงจึงทำให้แกะออกมาแล้วเลยรู้ว่าด้านในมีพระพุทธรูปทองคำอยู่ด้านในซ่อนอยู่ แล้วก็จึงทำการนำเศษปูนต่างๆเอาออกมาจึงปรากฏเป็นพระพุทธรูปอันงดงามยิ่งอยู่ด้านในความทราบถึงพระองค์ท่านก็นำผู้แทนพระองค์มาช่วยอำนวยความสะดวกจึงทำให้เกิดการนำพระพุทธรูปอันงดงามนี้ขึ้นสู่วิหารตามที่เจ้าอาวาสได้มีความตั้งใจไว้ทุกประการ เชื่อหรือไม่ว่าในมุมมืดที่ท่านได้เห็นนี้ได้จำลองเป็นท้องเรือสำเภาฉะนั้นซ้ายฝาของเราก็จะเห็นอุปกรณ์สิ่งของสินค้าที่จำลองมาแบบเรือสำเภาจริงๆเลยครับเราจะเห็นกล่องลังเห็นการที่เราเอาสินค้ามาวางไว้ในภาชนะนะฮะที่ล่องมากับเรือสำเภานี่คือจำลองแบบของจริงมีชามมีไหมีสิ่งต่างๆมากมายที่อยู่ในท้องเรือครับ เมื่อสินค้าจากเรือสำเภาได้ขึ้นมาบนฝั่งแล้วนี่คือ แรงงานพ่อค้าชาวจีนส่วนหนึ่งนะครับที่ยังไม่ประกอบการค้าก็มาเป็นแรงงานก็มาขนสินค้าจากเรือสำเภาลงมาด้านล่างเพื่อจะนำไปสู่สำเพ็งและที่อื่นๆต่อไปครับ คำว่าข้าวต้มกุ้ย เป็นคำที่เกิดขึ้นในยุค อดีตของคนจีนที่เข้ามาเมืองไทย มีลักษณะการกินอยู่การทำอาหารการขายอาหารที่ราคาถูกและเป็นแบบง่ายๆข้าวต้มของชาวจีนมีอาหารหลากหลายที่เป็นลักษณะไม่กี่อย่างแต่ต่อมานั้นก็อาจจะวิวัฒนาการมีมากมายหลายอย่างแต่นี่คือจำลองมาในอดีตที่เราเรียกกันว่าข้าวต้มกุ้ย พี่น้องชาวจีน เมื่อรวมตัวกันขึ้นมาก็จะเกิดความรักความสามัคคี และต่อมาก็เกิดเป็นความศรัทธา มีจิตใจเป็นการกุศล จะเห็นได้จากวัดไตรมิตรวิทยาราม ได้เกิดขึ้นจากการที่พ่อค้าคนจีนที่มีฐานะร่ำรวยสามคนมีจิตศรัทธาในบวรพุทธศาสนาจึงได้รวบรวมเงินเพื่อก่อสร้างวัดสามจีนแห่งนี้ขึ้นมาดังนั้น จากความศรัทธาก็สู่งานสาธารณกุศล และก็สู่การบำรุงบวรพุทธศาสนาในการต่อมา รับเรื่องเร่งรัดขจัดทุกข์ บำบัดทุกข์บำรุงสุขทุกแห่งหน ช่วยเหลือเกื้อกูลไม่ว่ารวยหรือยากจน เพราะทุกข์ของประชาชนคือทุกข์ของแผ่นดิน สมเด็จธงชัยผูกมัดใจเชื่อมจิตศรัทธาแผ่ทั่วทิศไปทั่วลาด้วยบารมียิ่งใหญ่ ผ้ายันศักดิ์สิทธิ์วัดไตรมิตรยอดธงชัย ก็ยังระบือลือไกล ดังไปถึงอเมริกา สมเด็จเมตตาวาสนาชะตาบุญส่งวัดเทวดาสามองค์ ผู้คนยังหลั่งไหลมา ทุกใด บรรจบ พบเจอทางออกปัญหา วัดไตรมิตรใครได้มาเชื่อเปลี่ยนชะตาร้ายกลายเป็นดี เหรียญพระนารายณ์ทรงครุฑ ประทับราหูช่วยคุ้มชูทางแห่งเศรษฐี สาธุสาธุให้ลูกพบเจอแต่สิ่งดีดีปลอดภัยปลอดโรคปลอดหนี้ขอบารมีสมเด็จคุ้มครอง สมเด็จธงชัยช่วยชุบใจให้ลูกอีกคน เบื่อแล้วชีวิตความจน อยากพ้นหลุดความขุ่นข้อง หากอุทิศตนทำประโยชน์ช่วยเหลือพี่น้องขอบารมีสมเด็จปกป้อง ผ้ายันเลเตอร์คุ้มครองชื่อเสียงเกลือกองกังวานทั่วไป เหรียญพระนารายณ์ทรงครุฑ ประทับราหูช่วยคุ้มชูทางแห่งเศรษฐี สาธุสาธุให้ลูกพบเจอแต่สิ่งดีดีปลอดภัยปลอดโรคปลอดหนี้ขอบารมีสมเด็จคุ้มครอง สมเด็จธงชัยช่วยชุบใจให้ลูกอีกคน เบื่อแล้วชีวิตความจน อยากพ้นหลุดความขุ่นข้อง หากอุทิศตนทำประโยชน์ช่วยเหลือพี่น้องขอบารมีสมเด็จปกป้อง ผ้ายันเลเตอร์คุ้มครองชื่อเสียงเกลือกองกังวานทั่วไป เหรียญพระนารายณ์ทรงครุฑ ประทับราหูช่วยคุ้มชูทางแห่งเศรษฐี สาธุสาธุให้ลูกพบเจอแต่สิ่งดีดีปลอดภัยปลอดโรคปลอดหนี้ขอบารมีสมเด็จคุ้มครอง